สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง ถ่ายเล่นๆนะครับช่อง YouTube วันนี้มาดูช่างเอี่ยว ลงทรายให้วัดบ้านปันเราะนะครับ บริจาคโดยเฮียเอกร้านทองครับ เฮียเอกร้านทองจัดให้นะครับหนึ่งพ่วงนะครับ บริจาค ให้กับวัดบ้านปันเราะและก็ บ้านผู้ยากไร้นะครับใน ตัวปันเราะนะครับอีกที่หนึ่งนะครับ หาที่กลับยากครับรถ ดินเหนียวผสมทรายครับ เกิดการลื่น โอ้ดังปักเลย วันนี้มีเจ๊เนนกับเจ๊จ๋าช่างเอี่ยวนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน บ้านปันเลาะนะครับ เจ้าอาวาส กลัวอย่างเดียวครับกลัว ปลาปลาแตกนะครับ ใส่สายครับ ชอบชอบ
เยอะแยะเลย
เลยเลย ทรายเปียกเทยากนะ มันเป็นก้อน
เอ๊ะ น้ำเตอหามาเถย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แกแล้ว ยังไม่ได้แล้วไปไม่ได้แกมาเลย เฮ้ย ที่จะแก้ของมึงแล้ว
เออเมนทำตู้ให้เหมือน ต้องใช้ไม้ แทงเข้าไปในทรายนะให้เปลือกมันตกมา ต่อไปเราไปจะไปเทบ้านผู้ยากไร้นะครับและบ้านเรา
ไปกำกัน เลิกไป
เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ